สองคนก็ได้มาหลายรางวัล รวมๆกันนี่ก็เยอะนะเธอ
อุ๊ยจริงเหรอหลายรางวัลไหม
อาจจะรางวัลพี่มี่ที่เยอะ
โอ้โหไม่ไม่หนู
อันนี้รางวัลที่สอง
รางวัลที่สองน่าจะรางวัลที่สอง
เลือกหลายเลย
มีอีกเหรออ๋อมีรางวัลแบบว่าของรางวัลเพลงด้วยอะไรอย่างงี้ก็จ่ริงๆดีใจมากๆค่ะดีใจทุกรางวัลที่ได้รับเลยแล้วก็แบบขอบคุณทุกคนที่แบบสนับสนุนแล้วก็เหมือนเปิดการมองเห็นให้พวกเราสองคนเนาะ
ใช ใช่ค่ะ
ใช่
อย่างพอเวลาแบบเราทำงานอะอย่างได้ทั้ง part เพลงได้ทั้ง part การแสดง
ค่ะ อืม
โดยมีการรางวัลการันตี
จริงๆไม่เคยคิดภาพตัวเองมีรางวัลแบบว่ามาก่อนเลยนะคะแต่เอาจริงๆก็ <tsk> พูดไม่ถูกเหมือนกันรู้สึกว่าแบบมันเหมือนแบบเป็น แรงบันดาลใจให้เราแบบอยากทำสิ่งนี้ต่อไปเรื่อยๆเพิ่มมากขึ้นแบบว่าผลักดันให้เราพัฒนาตัวเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เป็นเหมือนแบบว่า เป็นสิ่งที่แสดงให้เห็นว่าเออมีคนเห็นสิ่งที่เราทำนะเป็นเหมือนพลังให้เราได้แบบว่าเป็นกำลังใจให้เราอยากที่จะทำ
ใช่ใช่ใช่ อืม
อะไรให้ทุกคนต่อ
อย่างเมื่อกี้ที่เอมี่บอกว่า
ใช่
ไม่เคยคิดว่า
ใช่อืม
วันหนึ่งเราจะ
จริงไม่เคยไม่รู้มันไม่เห็นภาพนั้นนะคะหมายถึงว่าเราก็แค่แบบว่าเออชอบในสิ่งที่เราทำแล้วก็ทำงานไปเรื่อยๆอะไรเงี้ยไม่ได้คิดว่าแบบวันหนึ่งจะมีแบบรางวัลมาเป็นชื่อของเราเพลงของเราอะไรเงี้ยค่ะใช่
เนี่ยเธอคิดไหมว่าแบบอุ้ย สักวันฉันจะต้องมี
เรามองการไกลอยู่แล้ว
เอ้ยเออมันต้องอย่างนี้
เอออืม
เราต้องตั้งเป้าหมาย
อาอุ๊ย
แต่อาจจะไม่ได้มั่นใจขนาดนั้นเพราะว่าก็อยากพัฒนาตัวเองเรื่อยๆใช่ก็ถ้าได้รางวัลก็เป็นเกียรติแล้วก็ดีใจมากๆแต่ถ้าไม่ได้ก็ไม่เป็นไร
<laughs> อื มๆ อืม ทำไม่ได้ก็ไม่เป็นไร
เพราะแปลว่าโดยส่วนตัวเราอะเราทำงานออกมาด้วยความที่แบบ
ใช่ ตั้งใจ
ตั้งใจ
สุด
ใช่คือไม่ได้ทำงานแล้วแบบว่าอุ๊ยงานนี้ฉันจะคว้ารางวัลให้ได้อะไรเงี้ยคือไม่อยากไปแบบว่ากดดันตัวเองขนาดนั้นใช
ๆใช่ ไม่ได้คาดหวังไม่ได้กดดันว่าแบบโอเคเราต้องทำเพื่อให้ได้รางวัลเราแค่แบบเต็มที่กับทุกๆงานทุ่มเทกับทุกๆงานที่เราทำ
่ อืม อืมใช
แต่พ่อมันมีรางวัล มันเป็นความกดดันหรือว่ามันยิ่งเพิ่มพลัง
หนูว่ามันเป็นการยิ่งเพิ่มพลัง
เออไม่ได้กดดันเลยว่าแบบว่าอะไรรู้สึกเพิ่มพลังมากกว่า
ใช่ มันเหมือนเป็นแบบโบนัส
อืม
ชีวิตมากกว่าเพราะว่าเราไม่ได้คาดหวังอยู่แล้วอะไรเงี้ยพอเราได้รู้สึกว่ามันแบบเฮ้ยมันเป็นพลังให้เราเพิ่มว่าแบบว่าเราอยากตั้งใจผลิตผลงานดีๆให้ทุกคนได้เห็น
ใช่ อืม อืมเป็นโบนัสเป็นโบนัส
ถ้าอย่างนั้นผลงานดีๆ เราจะได้เห็นเร็วๆนี้ไหมคะในงาน Line Up
ว้าว ว้า
อ่
ว
เอ้ย
งาน
า
เอมี่ยังไงเออ
line up
Line Up เป็นยังไงบ้าง
เออยังไงยังไงเขาไม่พลาดอยู่แล้วไง
ล่ะ เออเขาล็อกคิวพี่ยังคะ
เออเขาต้องล็อกคิวหนูก่อนค่ะ
อ๋อ
เขาล็อกคิวหนูยัง
ไม่หนูยังไม่รู้ไม่ได้เปิดดูตารางงานเลยใช่ทุกวันนี้ใช้ชีวิตรายวัน
เอ้ยวันนี้ยังไงคะ ว่างไหมว่างไหม
ยังไงก็ต้องไปดูทุกคนอยู่แล้วงาน line up แถลงข่าว
อา ใช่ ก็เป็นงานที่ยิ่งใหญ่ของ GMMTV ปีนี้ซีรีส์เยอะมากีๆใช่มี่ทุกปีซีรีส์เยอะขึ้นมากๆเพราะว่าแบบว่าก็มีน้องๆเข้ามาใหม่เยอะมากๆเพราะฉะนั้นซี่รีส์จุกๆ
มีทุกป ใช ใช
เออเราล็อกคิวคู่เรายัง
อืม
ก็ต้องไปอยู่แล้ว
รางวัลไม่รางวัลไม่น่าจะเกี่ยววันนี้รางวัลไม่น่าจะเกี่ยว
<laughs> ไม่ล็อกคิวแล้วล็อกคิวแล้วพวกเรา
ใช่
ต้องไปให้
ต้องไปเข้าร่วมงาน
ใช่ไปให้กำลังใจเพื่อนๆ
ให้กำลังใจทุกคนเพื่อนๆพี่ๆน้องๆค่ะ
อ๋อแปลว่าวัน Line Up จะได้เห็นเอมี่กับวันนี้แน่นอน
ก็อาจจะเห็น แต่แบบไหนไม่รู้
อืมอ่า
ก็ต้องเดาเอา
บนเวทีไหมบนเวทีไหม
ว้าว ทุกคนต้องขึ้นเวทีนะคะถ่ายรูปรวม
ถ่ายรูปรวมไง
อืม
ก็อาจจะใช่อาจจะเห็นบนเวที
เออใช่
อ่ะแล้วอย่างปีหน้าล่ะจะได้เห็น
ปีหน้า ปีหน้าเหรอจริงๆตอนนี้ผลงานที่มีอยู่ on ปีนี้หมดเลย เออแต่ว่า Burnout Syndrome อาจจะ on ยาวไปถึงปีหน้านะไม่แน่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  ค่ะวันนี้เหรอคะ
วันนี้อะค่ะ
ก็มีผลงานปีนี้อยู่นะคะก็ซีรีส์
ใช่
on air แล้ว 15 พฤศจิกายน
อืม ว้าวมีสิ่งหน่อยคุณทีใช่ใกล้แล้วใกล้แล้วใช่ค่ะ
มีสติหน่อยคุณทีค่ะ ใช่
<laughs>
แต่ว่าหลายคนก็แบบเฮ้ยแบบจะได้เห็น คู่เราอีกไหมอะไรอย่างเงี้ยจะเป็นแนวไหนอะไรอย่างเงี้ย
อืม จริงๆก็เห็นทุกคนแบบว่าเหมือนวางพล็อตเรื่องให้เราอยากให้เราเล่นแบบนั้นแบบนี้แต่
อ่า จะถามว่าถูกไหมก็ไม่รู้
ใช่ถามว่าถูกไหมก็ไม่รู้
มีคนเดาถูกบ้างไหมที่เราเห็นผ่าน
ไม่เห็น
ไม่เห็นอะไรเลยผิด
เมื่อกี้เธอบอกเห็นเธอเห็น เมื่อกี้เธอบอกเห็น
ไม่เห็น
ไม่เห็น
เอมมี่เมื่อกี้เธอบอกว่าเห็น
<laughs> มีคนเอาถูกไหมเหรออืมส่วนใหญ่ผิด
อ๋อเหรอลูกคนใหญ่พี่แปลว่าเรื่อง
ส่วนใหญ่ผิด
ส่วนใหญ่แบบว่าอะไร
ต่อไปไม่ได้เป็นแบบที่แฟนๆบอก
ก็อาจจะไม่ใช่หรืออาจจะใช่ก็แล้วแต่
ไม่รู้ เอาจริงปีหน้านะ
อ่า
ขอเป็นแบบ
อะไรอะไร
โฟกัสที่
เอาเป็นว่าก็รอติดตาม
จริงๆก็
ว่าปีหน้าจะมีอะไร
ใช่ก็ขอเป็นโฟกัสที่งานปัจจุบันก่อนใช่ใช่
ก็รอติดตามนั่นแหละอย่าโลกอย่าโลก
ค่ะ ใช่ใช่ไม่ลก
ไม่โลกไม่โลก
ใช่ไม่ลกไม่ลก
เราไม่มีพิรุธเลย
ไม่มีไม่มีพี่ถามเก่งอยู่นะ
เออเราไม่มีพิรุธ
อืมอืมแล้วแต่ว่ามันก็ต้องมีงานแหละไม่มีงานทำจะอยู่ยังไงล่ะปีหน้าใช่ไหมล่ะมันก็ต้องมีงานทำ
แต่งานเป็นแบบไหนก็ว่ากันอีกที
เออเนี่ยวันนี้เขาก็เรียนกันมาจบแล้วต้องดูแลตัวเองอะเนี่ยอืมไม่มีงานทำได้ไง
ใช่ก็ต้องหาเลี้ยงดูตัวเอง
อืมใช่
เพราะเขาเรียนจบเขาต้องมีเวลาให้เรามากขึ้นไง
โอ้ใช่เลย
ไม่เกี่ยวตอนเรียนก็ไม่ก็มีเวลาอยู่นะ
ไม่ได้แบบมีเวลาไม่เวลาวันไม่ไปเรียนก็มารับงานมากขึ้นไงใช่ไหมล่ะ
อ่าก็ใช่
ใช่อืม
อ่ะซึ่งโดยปกติเราเจอกันทุกวัน
ต้องหลบ
อะไรนะคะ
โดยปกติเราเจอกันทุกวัน
โหเจอกันแทบทุกวันนะเมื่อวานก็เจอนะใช่ไหม เจอ
เอาเอมมี่เธอเจอใครเนี่ย
ที่ตึก เจอ
เจอแวบๆก็เจออยู่ก็เจอบ้าง
ก็ไม่ได้แวบนะ ใช่ใช
แต่ก็ไม่ทุกวัน
่ ใช่แต่ก็ไม่ทุกวัน
อาทิตย์ละประมาณ6 วัน
อาทิตย์ละ6 วัน
แต่ก็ไม่ทุกวัน
ไม่ทุกวัน
คืออาทิตย์หนึ่งมี7 วันเธอเจอกัน6 วันแต่ก็ไม่
อุ้ย
ใช่
ทุกวัน
เจอกันบ่อยเจอกัน
ไม่ทุกวัน
เออก็ยังดีเนาะ
บ่อยเจอกันบ่อยช่วงนี้
ยังเว้นไว้ให้แบบมีเวลาว่างที่ไม่เจอกันให้ได้คิดถึงกันบ้างเนาะ
ใช่ใช่ใช
ใช่ใช่
่
ดูไม่ตอบเลยนะ
กลัวเลยไม่รู้ตอบอะไรผิดอะไรถูก
เออ เออถามเก่งมากเลยอ่ะ
เออตอบดูไม่ตอบเลยนะ
<laughs>
เดี๋ยวเจอกันในวัน line up นะคะ
ใช่
จ้าเจอจ้า
เดี๋ยววัน line up ค่อยมาคุยกันอีกทีเนาะ
ได้เลย
เปิดได้เลยนะ
ค่ะถ่ายรูปรวมเจอกัน
ได
จ้
้
ถ่ายรูปรวมไม่เจอกันค่ะ
า อ่า
ว้าว